ดูเหมือนว่าตอนนี้หน่วยรบพิเศษต่างๆเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในเมือง Pokrovsk กันส่วนใหญ่แล้วนะผมในเขตอุตสาหกรรมต่างๆนะผม ซึ่งในเมือง Pokrovsk ที่เราจะไปดูในวันนี้นะจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับผม จากที่ผมดูแผนที่เนี่ยนะครับก็ทหารรัสเซียเนี่ยก็เข้ามาในบางส่วนของเมือง Pokrovsk นะครับจริงๆเลยนะครับผมนะแล้วก็มีสัญลักษณ์ชัดเจนนะในการถือธงชาติที่คลิปที่เราได้ดูกันไปก่อนหน้านี้นะผมนะแต่จริงๆแล้วเมือง Pokrovsk เนี่ยก็จะอยู่เยื้องๆนะกับเมืองมิโนกาดนะครับผมนะซึ่งทหารรัสเซียเนี่ยก็พยายามที่จะลุกคืบแบบรอบด้านเลยนะครับในจุดประสงค์ของกองทัพรัสเซียเนี่ยเขาพยายามที่จะต้องยึดแบบนี้ให้ได้นะครับผมนะก็คือจะทำให้พื้นที่ตรงนี้นะเป็นพื้นที่คุมในพื้นที่ปฏิบัติการพิเศษก็คือพื้นที่สีแดงของเขานะเขาจะยึดคุมตรงนี้ให้ได้นะครับผมนะจะเรียกว่าเป็นจังหวัดที่เขาจะสามารถยึดได้ทั้งจังหวัดจริงๆนะผมนะแต่ทีนี้ในทิศทางของเมือง Pokrovsk ตอนนี้ก็ยังมีทหารยูเครนเนี่ย ที่ยังอยู่นะครับแล้วก็ต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงเลยนะครับผมนะในพื้นที่ในโซนที่ยังไม่ได้ยึดนะฮะก็ยังมีทหารยูเครนเนี่ยประจำจุดอยู่นะครับผมนะแต่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของ Pokrovsk เนี่ยก็จะถูกยึดโดยกองทัพรัสเซียไปแล้วนะผมนะจากการดูอัปเดตล่าสุดของวันนี้นะผมนะแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูภูมิประเทศที่ชัดเจนมากกว่านี้แล้วกันนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปทหารนะผมนะซึ่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ SSO ก็เข้าไปประจำจุดเขตอุตสาหกรรมแล้วด้วยนะผมซึ่งในเมือง Pokrovsk ที่เราจะไปดูในวันนี้นะจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับผมปักธงชาติกองทัพรัสเซียนะครับในเมือง Pokrovsk นะครับบางส่วนนะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นนะว่าในตัวเมืองเนี่ยนะครับมีบ้านเรือนประชาชนเนี่ยนะครับที่มีผลกระทบกับสงครามครั้งนี้นะฮะก็จะไม่ได้เป็นเหมือนในรูปนี้แล้วนะครับก็จะเป็นบ้านเมืองที่ซากปรักหักพังสักส่วนใหญ่นะผมนะแต่ทีนี้ในเมือง Pokrovsk ที่ผมบอกว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะก็คือมันมีพื้นที่เนี่ยเข้าจากตาที่เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับผมนะ แล้วเมืองมิโนกาที่ทหารรัสเซียก่อนนั้นเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเขาปิดนะครับทั้งเมือง Pokrovsk ได้หมดเลยนะครับผมนะยึดได้ทั้งเมืองเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมืองที่อยู่ใกล้เคียงอย่างเช่นเมืองมิโนกาเนี่ยก็ต้องทหารยูเครนเนี่ยก็ต้องถอยทัพออกไปด้วยนะผมนะแต่ทีนี้เมืองมิโนกาเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้กับเมือง Pokrovsk สักเท่าไหร่เพราะว่าในเส้นทางที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยอาจจะมีถนนอาจจะมีรางรถไฟใช่ไหมครับที่มันเป็นส่วนคั่นแล้วก็จะมีทุ่งนาที่เราเรียกว่าสนามเพาะที่มันจะเป็นป่าทึบนะที่จะมีกองพลจู่โจมที่3ที่เขา ชอบทำคลิปออกมาแบบว่าเยอะๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราซูมดูดีๆเนี่ยนะครับพื้นที่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ใหญ่อยู่นะครับผมนะซึ่งตรงนี้ทหารรัสเซียเนี่ยก็จะลุกคืบมาค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็มีประจำจุดด้วยนะแต่ทีนี้ก็คือเขาสนใจแค่ตัวเมืองอย่างเดียวที่อยู่ในฝั่งซ้ายเนาะที่เราได้เห็นตรงนี้นะผมนะก็คือถ้ายึดตรงนี้ได้เนี่ยทหารรัสเซียที่อยู่แบบว่ารอบๆเนี่ยเขาก็จะยึดต่อไปเรื่อยๆนะผมในแผนที่ที่ผมให้ดูแบบ3มิติเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะว่าภูมิประเทศของเขาเนี่ยในเมืองนี้นะครับเป็นยังไงนะผมเพราะว่าการที่มีคลิปทหารรัสเซียเนี่ยออกมาว่ายึดเมือง Pokrovsk เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมนะก็จะเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะผมนะก็จะมีทหารยูเครนหลายนายนะผมนะที่ประจำอยู่ในเมือง Pokrovsk เนี่ยนะครับตามหมู่บ้านเนี่ยนะครับเนี่ยก็ยังต่อสู้กันอยู่นะผมนะซึ่งวันนี้ในเขตอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งนะผมนะหน่วยปฏิบัติการพิเศษ SSO เนี่ยก็ได้ทำการบุกโจมตีทหารรัสเซียนะผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะผม เขาจะทำงานควบคู่กับหน่วย SSO ของกรมที่3นะครับผม2ช่องนี้นะผมนะก็คือเขาจะทำงานควบคู่กันไปนะผมส่วนใต้ล่างคำอธิบายนะเขาจะบอกว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษ SSO นะผมนะ ทิศทางใน Pokrovsk นะที่เราได้ดูแผนที่ไปก่อนหน้านี้นะผมนะแล้วก็กำลังนะครับกวาดล้างนะพื้นที่ในเขตอุตสาหกรรมนะผมนะในทิศทาง Pokrovsk กองกำลังเชิงยุทธวิธีและกรมที่3แห่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ SSO นะผมได้ดำเนินการปฏิบัติการโจมตีภายในพื้นที่อุตสาหกรรมนะระหว่างการลาดตระเวนทางอากาศและเจ้าหน้าที่ตรวจพบฝ่ายตรงข้ามนะผมที่แทรกซึมเข้าสู่พื้นที่ คือตอนนี้นักหน่วยต่างๆที่อยู่ในเขต Pokrovsk เนี่ยมากองกันจุกกันอยู่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม เรียกได้ว่าคัดแต่หน่วยรบเก่งๆนะที่มาประจำจุดในเมืองนี้นะผมนะ
Сказали, що біля даного об'єкта, коли противник проривався, то ми його зачищали будинки. Була інформація, там СПшка передала, що в одному із будинків зайшов противник, то дочекались, був дощ, вітер сильний. Що?
กันได้ง่ายๆเนาะมีอุปสรรคมากมายในเมืองนี้
Казалось, там було 4 противники.
ปรากฏว่ามีศัตรูอยู่4คนนะในอาคารบ้านเรือนแห่งนี้นะผม
Гранат,
โอเคเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนึงครับ มีศัตรูอยู่ในบ้าน
Я коли заходив в будинок, я почав нарізати угли і побачив,
เมื่อเข้าไปในบ้านก็เริ่มนะฮะ เห็นเขานั่ง อยู่
чи він відпочивав, чи що, не знаю, і почався застріл.
ในมุม ห้องนะผม เขาพักผ่อนหรืออะไรก็ไม่รู้นะผมนะ
Я
แสดงว่าตะเกีย
так
มีศัตรูแอบอยู่ตรงนี้มุมห้องก็คืออยู่ตรงนี้นะก็คือนั่งอยู่หรือว่าพักผ่อนอยู่ก็ไม่รู้นะน่าจะไม่ทันได้ตั้งตัวหรือว่ารู้ตัวนะผมนะ
Хлопці контролювали з сектора з посаду, щоб ніхто не підійшов. Ми изучали його тут. І там якесь було укриття, можливо, підвал, можливо, ще щось.
Надо проверять. Живий. Напротив, в ту сторону.
โยนระเบิดเข้าไป อ๋อ นี่ในเขตอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง ของทิศทางในเมืองโปครอฟนะผม
Він же ми його вбив, контролили.
การทำงานได้สนับสนุนจากหน่วยควบคุมโดรนด้วยนะผมในการตรวจว่าศัตรูอยู่ตรงไหนด้วยนะผม
Скоріше все, це вже були незвичайні піхота, тому що вже була така нормальна групка, бо як обична піхота, вони відправляють по одному. А це була група з 4 чоловік, в них були масхалати, ну, зброя така теж нормальна, заряджена. В деяких звичайні весла АК-74, в деяких вже АК-12.
AK-74 บางอันก็ AK-12 นะผม คือตรงนี้จากที่เราดูเขาก็ยังไม่ประมาทยังไม่เดินเข้าไปอะไรนะเขาก็ทำการยิงเข้าไปอยู่เรื่อยๆนะผมนะ
Противник часто, коли в них контакт, вони стріляються, не стараються стріляти, вони одразу визивають своїх пілотів, ну, FPV-шників, і вони одразу летять, типу, на нас. То ми, ну, там, хвилин 5-10 побули і откотилися обратно, далі наші хлопці
510 นาทีนะ อันนี้เขาน่าจะจัดการเสร็จแล้วเขาก็ทำการได้ถอยออกไปนะผม เนี่ยภาพข้างในคือเอาโดรนเข้าไปตรวจสอบนะฮะผลงานของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ SSO นะผม นี่มันเป็นคลิปที่ชัดมากแล้วก็ น่ากลัวอย่างมากเลยนะครับ
Сидить?
เขามองไปด้านหน้าอาจจะมีศัตรูแอบอยู่เดี๋ยวเขาจะทำการยิงไป
На наступний день.
คือจังหวะเมื่อกี้ ในการยิงเข้าไปข้างล่างเนี่ยผมว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับคลิปเนี้ยจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เขาได้ทำการยิงเข้าไปข้างในคือผมว่าเขาน่าจะทำเป็นคลิปเดียวกันแต่ว่าแบ่งออกเป็น2เฟรมนะให้เราได้ดูนะผมนะทั้งในมุมมืดแล้วก็ในมุมสว่างนะผมนะหรืออาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือมา2วันนะฮะก็คือเมื่อวานมาตอนเย็นๆมืดๆใช่ไหมอีกวันหนึ่งก็มาตอนสว่างนะผม
На наступний день
ยิงข้างล่างนะ
нам дали відео з Мавіка, що нашому будинку
มาต่อมาว่าเขาส่งวิดีโอมาให้เราดูครับผม
з посадки зайшов противник. Багато відкритої місцевості приходилось пробігати,
มีคนอยู่ อีกหลังหนึ่ง
дуже на жаль, було багато FPV.
อ๋อมีคนอยู่อีกในพื้นที่หนึ่งนี่คือเขตอุตสาหกรรมนะผม ที่เมือง Pokrovsk ที่เราได้ดูแผนที่ไปก่อนหน้านี้แหละนะครับ
Це будинок, звідки потім противник вибіг.
Він же такий був, чи уставший, чи в якого контузії, він поганий йшов, падав,
อย่างนี้ทหารนี่ลุกคืบมาเมืองโป ครอฟเยอะมากทั้งทหารรัสเซียที่ถูกส่งมาในเมืองโปครอฟนะฮะจำนวนหลักหลายหมื่นจนถึงหลักแสนนะผมนะช่องทางการของรัสเซียในกลุ่มเทเลแกรมอะไรเงี้ยนะได้เขียนเอาไว้นะผมนะ
наші хлопці через забор лізуть. Хлопці добігли через забор, закинули гранати з прострілами.
โอ้นี่ก็ทำการยิงเข้าไปข้างในนี้นะผมคาดการณ์ว่าน่าจะมีทหารแอบอยู่ตรงนี้นะ นี่เป็นภาพที่เลียวมากเลยนะ แล้วเสียงปืนดูเลย
Здавайся!
А там же Мавік коригував нас, тому що його не було видно. І робота була дуже гарно скоригована.
Прямо ти напроти нього.
คือปูนตรงเนี้ย คือดูจากแบบว่าสภาพปูนกำแพงที่กันเนี่ยนะคุณดูดิ แม้แต่ปูนที่ว่าแข็งมากๆยังเป็นรูขนาดนี้นะ
Тут через забор кидали гранати, там у нього було укриття. І такого Мавіка, там, гранат, дві-чотири гранати полетіло прямо в нього.
Твою комнатушку, щоб не накопичилось. В укриття.
ในพื้นที่ที่เขตอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังมีหน่วย ของทหารของยูเครนเนี่ยนะครับอยู่ประจำจุดอยู่นะครับผมเยอะแยะมากมายนะผมซึ่งตอนนี้ทหารรัสเซียเขาก็จะพยายามที่จะ ยึดให้ได้ทั้งหมดก่อนสิ้นปีใหม่นะตามที่เขาได้แจ้งเอาไว้นะผมนะแต่ในสภาพสถานการณ์จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายมากนะว่าจะยึดตรงนี้ให้หมดนะตรงนี้นะครับผมนะ อย่างเมืองมิโดกาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็โล่งเหมือนกันนะมีทุ่งนามีสนามเพาะนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมนะเป็นแถบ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 นะฮะจากรูปที่เราได้ดูออกไปนะครับผมนะ กองทัพรัสเซียเนี่ยต้องลุกคืบอย่างหนักเลยนะทั้งสองด้านเลยนะผมนะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะผมนะในการที่จะยึด พื้นที่ตรงนี้นะผมนะแต่ถ้าเกิดว่าดูว่าถ้าเกิดว่ามีการยึดพื้นที่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการลุกคืบต่อไปอีกเรื่อยๆนะผมนะ ตามเมืองต่างๆนะครับผมในข่าวที่เราดูเนี่ยนะแผนสันติภาพเนี่ยที่ก็ยังไม่ได้ตกลงต้องเอาตามนี้นะ28 ข้อที่เขาได้วางเอาไว้นะที่จะส่งทูตไปคุยว่าเป็นฉบับปรับปรุงแล้วอ่ะชาติยุโรปที่ปรับปรุงให้เหลือแค่10กว่าข้อนะก็คือปูตินไม่ยอมนะผมนะปูตินบอกเลยว่าแผนปรับปรุงของสหรัฐหรือว่าชาติยุโรปที่เขาได้ทำการแก้ไขแล้วก็ส่งกลับมานะเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะผมนะเพราะว่ามีสิ่งที่รัสเซียเนี่ยเขาต้องการแล้วก็ ยังไม่ได้ถ้าไม่รับข้อเสนอนี้ก็จะใช้กำลังทหารบุกต่อไปนะครับผมนะส่วนสิ่งที่ทหารรัสเซียต้องการหรือว่าสิ่งที่ปูตินต้องการเนี่ยก็คือดอนบาสนะฮะแล้วก็สามารถสันนิษฐานได้อยู่แล้วนะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากที่เขาจะต้องถึงอยู่แล้วนะในจุดตรงนี้นะครับผมทั้งโซนทั้งหมดเนี่ยมันก็จะออกแบบมา มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับผมนะ พื้นที่ของรัสเซียที่เขาต้องยึดต่อไปนะครับผมนะ ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้จะยืดเยื้ออีกกี่ปีนะเพราะว่า ใน ยุคในสงครามก่อนที่จะยึดได้ทั้งจังหวัดทั้งแคว้นเนี่ยก็ตามที่รัสเซียเขายึดมาเนี่ยตอนนี้เขา ก็ลุกคืบมาพอสมควรนะหลายๆแคว้นแล้วนะผมนะที่เขาได้ยึดมานะหลากหลายพื้นที่นะครับผมนะ ตามขอบๆเนี่ยนะผมก็ตามที่รูปภาพเนี่ยได้ขึ้นนะผมนะแล้วก็มีการยึดต่อไปแต่ทหารของยูเครนเนี่ยก็ต้านเอาไว้ค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงพอสมควรนะผมนะ